สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ เอ็มจากเต็นท์โอโตคาร์นะครับอยากได้รถต้องมาที่โอโตคาร์วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับมาพบกับรถเข้าใหม่ของเรานะครับคันนี้ที่อยู่ตรงนี้นะครับเป็น ISUZU DMAX All New ปี สองพันสิบสาม แคปออโต้นะครับสำหรับคนที่ชอบใช้กระบะแต่ชอบความสะดวกสบายด้วยนะครับผมเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเฮ้ยเบื่อแม่งขับเกียร์ธรรมดาแม่งปวดขาว่ะมาใช้เกียร์ออโต้ดีกว่าสะดวกสบายขับในเมืองไปไหนรถติดอ่ะเกียร์ออโต้สบายกว่านะครับอ่าโอเคคันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบสาม นะครับแต่เป็นปี สองพันสิบสาม ต้นปีทำไมถึงบอกว่าเป็น สองพันสิบสาม ต้นปีเพราะว่าไฟนะครับยังไม่เปลี่ยนเพราะว่าถ้าเป็น สองพันสิบสาม ปลายปีจะเป็นไฟ Daytime Running Light แต่ตัวนี้ยังเป็นไฟตัดหมอกกลมอยู่ข้างหน้านะครับข้างหน้าเนี่ยก็จะมาเป็นกระจังหน้าของ Isuzu All New ตัวนี้เนาะอ่าแล้วก็เป็นโครเมียมแถบโครเมียมนะครับแถบโครเมียมตรงฝากระโปรงหน้าตัวนี้ครับก็ทำให้รถเนี่ยอ่าดูเด่นสวยงามนะครับรถคันนี้นะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับคันนี้ผมกล้าการันตีเลยว่าแม่งเดิมทุกชิ้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันข้างในนะครับเปิดเข้ามาเราก็จะมาเจอกับเครื่องยนต์คันนี้ สองจุดห้า ดีเซล VGS Turbo สองจุดห้า VGS Turbo นะครับคันนี้เจอกับเกียร์ออโต้เข้าไปก็แรงขับสบายๆเลยครับเหยียบเป็นพุ่งเหยียบเป็นพุ่งโอเคเรามาดูข้อจุดเด่นของรถคันนี้กันนะเรามาดูตรงนี้เลยรถคันนี้นะเราไล่ดูตามตะเข็บเลยอ่าหัวน็อตนะครับไม่มีแกะนะครับสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์จากศูนย์ยังอยู่นะครับรถคันนี้นะครับเดิมทุกชิ้นนะครับเดิมทุกชิ้นนะครับน็อตไม่มีแกะนะครับเรากล้าการันตีไม่ว่าจะเป็นอ่าถ้าเกิดซื้อไปเจอว่าพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมตัดต่อเคลมซากโอนไม่ได้นะครับเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบุลงให้ในสัญญาเลยนะครับมี เอ บี เอส มาให้แล้วนะครับรถคันนี้มี เอ บี เอส มาให้แล้วนะครับอ่าตัวนี้จะมี เอ บี เอส อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับพอเข้ามาภายในแล้วเนี่ยครับสิ่งแรกที่เราจะให้ดูนะครับคือตรงหัวเกียร์นะครับคันนี้อ่าอย่างที่บอกเป็นเกียร์ออโต้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับก็มี P มี R มี N เนาะแล้วก็สามารถเล่นเกียร์บวกลบได้อ่าเวลาขึ้นเขานะครับขึ้นเขาลงห้วยไปได้หมดนะครับคันนี้โอเคแล้วก็เบาะเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับยังไม่ใช่เบาะหนังเอาไปหุ้มเมานะครับสำหรับใครชอบเบาะหนังอ่าวิทยุเป็นวิทยุธรรมดาตัวธรรมดานะยังไม่ได้เป็นจอ แอล ซี ดี ยังไม่ได้มี ดี วี ดี ยังไม่มี Navigator นะครับเพราะตัวนี้ยังไม่มีนะครับโอเคเดี๋ยวเราสตาร์ทรถกันเครื่องใช้ได้นะครับเครื่องนี่ถือว่าเงียบเลยแหละนิ่งดีเนาะอ่านะครับคันนี้อ่าภายในภายในนะครับถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ยจะเป็นลายไม้เอ้ยบางทีอาจจะสงสัยรถรุ่นนี้แม่งมีลายไม้ด้วยเหรอวะอ่าเจ้าของเก่าเขาติดสติกเกอร์มาครับเขาไปแต่งมาก็ก็ดูสวยดีแหละนะครับผมถ้าเกิดใครไม่ชอบก็เอาออกนะครับนะโอเคคันนี้นะเลขไมล์นะครับเลขไมล์วิ่งมาที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบ กิโลนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบ กิโลนะครับคันนี้ใช้มาน้อยแหละรถปี สองพันสิบสาม ก็ตกปีละหมื่นนิดๆนะครับหมื่นนิดๆถือว่าน้อยนะอ่าหมื่นนิดๆถือว่าน้อยโอเค อ่ะเรามาดูตรงนี้อ๋อโอเคเรามาดูดิในนี้มีอะไรบ้างนะครับอ่า โอเค อ่ะคู่มือ book service นะครับมีครบนะครับอยู่ในนี้เออที่เก็บของอ่ามีที่เก็บของข้างบนนะครับอ่าข้างบนก็จะมีที่เสียบ ที่เสียบไฟนะครับที่เสียบไฟเผื่ออยากชาร์จแบตโทรศัพท์ชาร์จนู่นนั่นนี่ตรงนี้มีที่เสียบอีกที่หนึ่งนะ อ่าสะดวกสบาย อ่าตรงนี้ตรงนี้ก็มีที่เก็บของนะ นี่ตรงนี้นะครับเผื่ออยากเก็บของนู่นนั่นนี่อ่าใครจะซ่อนเงินเมียเผื่อเมียไม่รู้นะเอาไปซ่อนได้ แต่ถ้าเมียดูคลิปนี้ก็ซ่อนไม่ได้แล้วล่ะ อ่ะโอเคอันนี้คือสภาพของห้องโดยสารภายในนะครับกระจกเป็นไฟฟ้าทั้งสองด้านนะครับกระจกเป็นไฟฟ้าทั้งสองด้านอ่าโอเคตรงนี้เก็บแว่นนะครับเก็บแว่นอันนี้ซ่อนเงินไม่ได้เดี๋ยวเราไปดู ด้านหลังกันด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยพอเรามาดูเนาะก็จะอ่ามีบันไดนะครับเป็นบันไดหรือใครจะเรียกว่ากันชนหลังก็แล้วแต่นะครับผมสภาพดีไม่มีชนไม่มีรอยขูดขีดนะอ่าคันนี้ไม่มีกล้องนะครับอย่างที่บอกข้างหน้าไม่มีจอคันนี้ไม่มีกล้องถอยหลังนะอ่าเป็นตัว Z VGS Turbo นะครับ Z VGS Turbo Highlander นะตัวนี้อ่ามีไฟเบรกดวงที่สามมาให้เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายบ้างอ่า เพื่อนหน่อยนะครับรถเพิ่งเข้ามา อย่างที่ผมบอกรถคันนี้เดิมเดิมทุกจุดนะอ่าเรามาดูรอยอาร์คนะครับรอยอาร์คอ่า ยังอยู่นะทั้งสองฝั่งนะโอเคผมลืมผมลืมมีโชว์นี้นิดหนึ่งอ่า เราโชว์ยันขอบประตูเลยนะอ่ะโอเคนี่ อ่า นะเห็นไหมเห็นไหม เออ พบ มานะไม่มีชนเดิมๆสวยไม่มีทำสีนี่ขอบประตู ยึดน็อตยึดประตูไม่มีรอยนะครับ สบายใจได้เลยครับซื้อรถคันนี้ไปไม่มีชนนะครับเรากล้ารับประกันการันตีได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับผม เราตั้งราคาขายนะครับอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม D-Max All New ตัว Highlander ผ่อนเนี่ยอยู่คร่าวๆประมาณเดือนละไม่ถึง เก้าพัน นะครับเดือนละไม่ถึง เก้าพัน นะครับใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยที่เต็นท์โอออโต้คาร์นะครับหรือที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า เจ็ด สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ นะครับ M O Auto Car นะครับอยากได้รถให้มาที่นี่นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับเต็นท์เราเปิดทุกวัน แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะนำรถคันอื่นๆมารีวิวให้ลูกค้าได้ฟังได้ชมกันอีกนะครับส่วนวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณมากครับ
Hey! Let's go. Back.